เบิ่งพี่น้องป้องไปโอ้ หอมันกันนะไฟมันแห้งหมด
ให้ผมด้วยแล้วก็ทำซอยจุ๊ให้ผมกินด้วย
ครับผม
ให้ลูกพี่พี่
อ่ะก็ขอให้ตะวันฉายวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมชนะครับผม เย้สวัสดี มันฉลองมัก
ละลายปะ เหมือนหิมะ
นิ่มเนาะสุดยอดเนาะ
มีตะไคร้ด้วยมีสมุนไพรเหรอ
ฮะ
มีสมุนไพรด้วยเหรอ
ไม่อีกทางนี้
ไปเอกไปเอกไปเอก
โอ้ตัวกินเนื้อตัวเนี้ย
ว่านี่โกนี่โก
โอ้ย อืม อันนี้สิไปต้ม
เครื่องต้มกับกับกับย่างครับเสือห้องไห้เอ้ยลิปอายลิปอายคุณนะ
เอ
บ่เป็น้เสือลิปอาย
ยไม่ต้องห่วงครับ อ่า คนไหนมาพันหนึ่งพี่หวังขอบคุณพี่หวังมากนะครับ ขอบคุณพี่หวัง นะครับ หมูพี่กับน้องนะครับ มีเครื่องในมีอย่างใส่ โอ้ยตอนนี้ ทำยังไง แซ่บ
อะไร
บ้านตัดออกแค่หน่อยเด้อง่ายไปใส่ดอกหนึ่งสองครับ ใส่ลงไปครับผมปรุงรสนิดหน่อยครับรสไม่ใช่ผงปรุงรสครับผงชูรสนี่แหละผงนัว ไม่อยากใส่เยอะครับตามด้วยรสดีครับ รสดีอีกสักหน่อยนะครับ ตามด้วยนะครับผมซอสฟ้าดูกันครับตากล้อง เราก็ต้องเอามือ แบบนี้ดีกว่าครับ หมักไว้ สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็เอาไปย่าง ให้ตะวัน ครับนี่แหละที่เขาบอกว่า
อ่าขี่ล้วนๆ
โอ้โหใส่ลงไป
เอาเดี๋ยวทีมนี้
พอพอแล้วเนาะ ใส่ใจครับ ครึ่งทรพีพอ
เออแต่เบิ่งตาแก
โอ้ยสวัสดีเหนือสวยงามพอ
ว่าผู้หนึงบอกให้ก้อยก็ได้ไปตัว
ก้อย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 จุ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 ก้อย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 จุเห็นหนามึงกูอยากกินแต่สมแล้วเนาะสมเนื้อแล้วนะ ก้อยก้อย
สมแล้วเจ้าไม่รู้เป็นตะกินน้ำโลบาน
เยี่ยมเมืองพอดีครับ ซอยจุซอยจุ ว้า แค่นี้ก็มันมากครับหนังมันมันเลย มา ย่างชิ้นย่างชิ้น อืม เนี่ยเนาะ
กษัตริย์เลยเนาะ
อืม หัวอีกหัวอีกเขาเอิ้นว่าสเต็กสเต็ก น้องไปใกล้ครับปวด โอ
สาม้สั้น
ย
โอ้มีผักห้วยพร้อม
ผักชีโรยหน้า ดูลงไป อืม
ดู
อื
วับ
ม
ผมบ่เจียว
หมักย่างดีพี่น้อง ลิ้นย่างนะครับ เป็นไงเนี่ย มันดูดนิ้วทบทบจะแฝดในลูก โอ้
บ่รักไอ้นะครับแบบ
ตุ้ยอะไรเดี๋ยวลูกแต่ว่าแก้วว่าปันไหนผู้ร้องบ่ได้เฮ็ดเป็นไงลูก
แทบเจ้าแทบได้พี่น้อง
ว่าห่วย เพื่อนน่ะพ่อบ่ได้เฮ็ดเด้
มักมัก
ว่า
เอาผักไหมแม่จอดจมผักมาได้ครับ
เจียวบ่ไหนพ่อบ่ได้เฮ็ดแต่เขาว่าแซ่บอยู่ดีลูกพี่
ลูก
จะไปอะไรเฮ็ดแต่เขาก็ว่าแซ่บอยู่แก้วนั่น
อืมยังมาเป็นครัวเลยบอกว่ามัน
สวน
แม่อันนี้ผัก
มันยองกินซื่อๆไอ้
อืม โอ้เนื้อหวานเจ็บเลย โอ้คนอีสานบ้านเฮานี่ของแก่ตัวนี้ละ ยุ่ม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 คนทีมงาน
จากกีบ
อือหื
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ อือหื
เอาพักมาไว้ใส่ต้มนะ
อ
ได้ครับ เชื่อครับ
แน่นอนแน่นอนมาจะใส่อีกท่านนี่
ไปเอกไปเอกไปเอก
โอ้โตกินเนื้อตัวนี้
บ่นี่โกนี่โก
อือหือเป็นไง
นี่โก มันบอกว่าอ้ายอยู่นี่บ่ได้จังได๋ฮู้บ่
แบบดู
มันจ้างมาที่กูสามหมื่นมันสิเอาบ่เนาะเพิ่นว่ากินเกียบ
ว่าอะไรวะ เอาละบานี้ ลิ้นย่างครับแล้วก็
นี่ลิ้นเหรอ
ลิ้นครับลิ้น แบบว่าแร่อย่างดีเด้อ
ไม่ดิบ
ลูกพี่ไม่ดิบครับลูกพี่บอกว่ามีประโยชน์ที่สุดคือลิ้นวัวนี่แหละ
ไม่กิน เหรอ
ครับแกเข้าไปดู
เนื้อมันเอ็นมันเยอะฮะผมชอบกินลิ้นวัว
อืม ครับ
นี่พี่หวัง เอ้ย พี่หลองทำให้เองเลยนะ
ทำเองครับลูกพี่สั่งก็ต้องจัดแล้วลูกพี่เรียกว่าตัดให้ตะวันฉายหน่อยครับจิ้ม